Innova Crysta ครับ คันนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด เป็นโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถสวยมากนะ ราคาตัวก็เบาสุดๆ ปี สิบเจ็ด พี่ดูภายในดิ สวยกริบเลย สวยกริบเลยภายในนะครับ คันนี้เป็น สองจุดแปด ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าสามเก้า นะ ผมมองว่าถูกมากนะสำหรับรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่เป็นทรงแวนแบบนี้นะครับ สองจุดแปด ด้วยนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะสำหรับตัว Innova เป็นรถที่น่าใช้งานสุดๆในตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับนะ วันนี้เอารถครอบครัวนะครับแนะนำนะครับกับตัว Innova Crysta นะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Innova ตัวแบบว่าตัวแรกๆเลยนะ ถ้าเป็นปีพวก สิบเก้า ยี่สิบ ราคาก็จะแรงหน่อยนะ คันนี้ก็เด่นที่ราคาเลยครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับ สองจุดแปด ตัว G นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะสำหรับตัวนี้ตัว V จะเป็นตัวท็อปนะครับ ก็ได้สีเทานะรถเพิ่งเข้ามานะครับนะชุดกระจังหน้าเขาจะเป็น สอง ชั้นนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นตัว multi นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว V เนี่ยไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์เนาะนะครับ มี daytime อะไรเรียบร้อยนะ ถ้าเป็นตัว V นะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ multi ธรรมดาโคมรมดำนะ แต่ถ้าเรื่องการใช้งานนะ เหมือนกัน เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งไซส์ใหญ่ เป็นรถแวน ถ้าใครเอาไปวิ่งแบบรับงานนะ คันนี้คุ้ม เพราะว่า ห้าสามเก้า จริงๆ ผ่อนน่าจะไม่ถึงหมื่น ถ้าถึงหมื่นก็คือหมื่นหลักร้อยอ่ะ ไม่ถึงหมื่นหลักพันแน่นอนนะ ปี สิบเจ็ด ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะ มีสเกิร์ตรอบคันด้านหน้าก็มีด้านข้างก็มี ชุดกันชนด้านข้างชิดเลยครับนะ ตัวนี้กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ติดฟิล์มมาเบอร์ประมาณ หกสิบ นะ เป็นฟิล์มแบบกึ่งประหลอดนะครับ น่าสนใจนะ น่าสนใจที่ราคานะครับ กับเจ้าตัว Innova คันนี้ สองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมด้านใน แต่ว่าด้านในเนี่ย ผมยอมรับเลยนะว่าเบาะ Innova สวย เบาะ Innova สวยนะ ลวดลายของตัวเบาะนะครับ ค่อนข้างสวยเลย สวยมากนะ ในในมุมมองผมนะ มันเป็นเบาะผ้าที่ดูแบบว่าดูแพงอ่ะ ไม่ได้ดูแบบกระหลงโป้งอะไรอย่างนี้นะครับ ตัว G ก็นี่ก็ประมาณนี้ตัว G นะครับ มีจอนะครับ แต่ว่าไม่มีกล้องนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ ด้านล่างก็จะมีตัว Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ รวมถึง Traction Control นะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ คือถ้าเรื่องเอาไปใช้งานอ่ะ ยังไงก็คุ้มพี่นะ เอาไปใช้หาเงินอ่ะ ไม่ใช่ไปใช้งาน ผมว่าพูดประมาณ เอาไปใช้หาเงินอ่ะ คุ้ม Innova คันนี้นะ เพราะว่าคันนี้ราคาถูกนะ กระจกโตโยต้าแท้หมดเลยนะ คันนี้ราคาแค่ ห้าสามเก้า ห้าสามเก้า แต่พี่ได้ Innova ตัวใหม่ แต่พี่ได้ Innova ตัวใหม่ ภายในเนี่ยก็จะมีที่วางถาดนะวางของนะครับ แบบว่าถ้าสมมติทานอาหารมีแก้วนงแก้วน้ำวางคอมนะครับ เอาไว้ให้ผู้บริหารเดินทางไกลได้ทำงานนะครับ บนหลังคาสวยมากนะสำหรับ Innova ก็จะมีตัวไฟ ambient light สองฝั่งนะครับ แล้วก็มีไฟส่องอ่านหนังสือเนาะสีส้มๆตรงนั้นนะสองฝั่งนะครับ ตัวเบาะสวยเลย ตัวเบาะสวยจริงนะครับ เบาะพับได้ทั้งสามแถวเอ้ยทั้งทั้งสองแถวหลังนะครับ เบาะแถวนี้ก็พับได้พับสวิง พับสวิงก็คือพับจากด้านล่างเนี่ยมันจะพับลงแล้วกระดกขึ้นเหมือน Fortuner เลย เพราะว่าจริงๆตัวนี้มันก็เป็น Fortuner นั่นแหละ ช่วงล่างต่างๆเป็น Fortuner ทั้งหมดนะครับ เป็น Fortuner ทั้งหมดเลยนะ สองจุดแปด นะครับอ่า Innova Crysta สองจุดแปด หนึ่ง เอ่อทะเบียน หนึ่งห้าศูนย์สาม นะครับ คันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ สองจุด มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ สอง จุดนะครับ มีตัวสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ตัว shark fin นะครับ เป็นเสาวิทยุแบบครีบฉลามด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมพาเช็คโครงสร้างนะครับ ด้านท้ายดูเป็นไง เปิดเข้ามาเนี่ยเบาะพับเก็บเรียบร้อยเลยนะ เบาะคือพับเก็บเรียบร้อยมากนะครับ โครงสร้างสวยนะพรมพื้นเป็นสีดำพรมพื้นเป็นสีดำนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับ เดิมครบ เดิมครบหมดนะครับ ด้านบนด้วยนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คเดิมครบ นี่เลยหัวน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ก็โทรได้เลยครับพี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่ผมขึ้นโชว์ไว้นั่นเองนะครับนะจริงๆ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์ add ไลน์นะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะครับ แล้วก็สถานที่ตั้งนะ รถคันนี้อยู่มีนบุรีนะครับ กรุงเทพนะครับ สุวินทวงศ์นะครับไม่ใช่สุวินทวงศ์เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ รถค่อนข้างสวยดูดีเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่เป็นสาวก Innova นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นดิสนานะครับ ดัมหลัง ดิสนาดัมหลังนะครับ ค่อนข้างสวยประตงประตูคือสวยหมด กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้เดิม เป็นโตโยต้าแท้หมดเลยนะครับนะคันนี้เลขไมล์แสนหกคันนี้เลขไมล์แสนหกราคาก็เลย drop ราคาก็เลย drop นะครับ เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์แสนหกนะครับ แต่ว่าไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นอัตโนมัติแล้ว ไฟหน้าได้เป็นออโต้พวงมาลัยได้เป็น multi นะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลย ตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ชมนะครับว่าตัวเนี้ยเครื่อง สองจุดแปด นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วตำแหน่งวางเป็นยังไงนะครับ นี่เปิดเข้ามานะครับ เห็นได้เลยว่าเครื่องเนี่ยเหมือน Revo เหมือน Fortuner ไหม แต่ว่าตำแหน่งวางเขาเนี่ยจะลึกเข้าไปในหัวเก๋งพอสมควร จะลึกเข้าไปในหัวเก๋งพอสมควรนะ Innova เนี่ยเป็นรถขับหลังนะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ดูหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างสวยนะครับ แขนซ้ายแขนขวาคือเดิมสวยหมด เดิมสวยหมดเลยพี่นะใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะพี่ดูคานนงคานหน้าคือแบบ กริปจริงๆอ่ะ กริปจริงๆเลยนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคันนี้ นะโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับกับเจ้าตัว Innova Crysta นะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับรถสวยเดิมนะใครเอาไปใช้วิ่งงานหรือเอาไปใช้ในครอบครัวคันนี้ผมบอกเลยว่าถูกมาก ห้าสามเก้า เท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับลมค่อนข้างแรงนิดนึงนะถ้าลม ถ้าเสียงเข้าในไมค์ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะผมฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามาได้เลยครับ